ใครไม่มียางอาย
ท่านนายกเนี่ยโพสต์ retweet ครับแล้วเขียนว่าไม่มียางอาย กับความเห็นของอาจารย์
ผมไม่รู้
ไม่รู้ไม่ติดใจ
ไม่ติดใจ ท่านถือว่าเราเอาความเป็นใหญ่อย่าไปเอาคน
คุณผู้ชมครับล่าสุดคุณวิษณุเครืองามอดีตรองนายกรัฐมนตรีในสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะครับได้ออกมาเปิดใจถึงสถานการณ์ล่าสุดนะครับคือถ้าให้พูดกันตามตรงก็คือออกมาบอกว่าคุณเศรษฐานายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันเนี่ย ตามตื้อคุณวิษณุเนี่ยนะครับอย่างหนักเลยใช้คำนี้นะฮะเพื่อมารับตำแหน่งในคณะรัฐมนตรีจริงๆคุณเศรษฐาอยากจะให้คุณวิษณุเครืองามเนี่ยนะครับมาเป็นรองนายกรัฐมนตรีเลยนะฮะก็แสดงว่ามีภาวะความจำเป็นอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่ต้องใช้บริการของคุณวิษณุเนื่องจากเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญและก็ประสบการณ์เกี่ยวกับข้อกฎหมายเป็นจำนวนมากตอนแรกเนี่ยคุณวิษณุปฏิเสธนะฮะให้เหตุผลทั้งเรื่องของสุขภาพรับงานอื่นเอาไว้เยอะอยู่แล้วแล้วก็มีปัญหาที่บ้านต้องทำการแก้ไขนะครับก็พยายามปฏิเสธนะฮะแต่นายกก็ตื้อ ไม่เป็นรองนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าให้ไปเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีก็ได้ คุณวิษณุเอง ก็พยายามบ่ายเบี่ยงแล้วนะครับเหมือนกับว่าไม่สะดวกแล้วก็ไม่อยากจะเป็นข้าราชการการเมืองด้วย เอาไปเอามาก็พยายามจะสลับมาที่ตำแหน่งที่ปรึกษาเลขาธิการสำนักนายกรัฐมนตรีแต่ล่าสุดเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะไปจบที่ตำแหน่งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีคุณผู้ชมแปลกใจไหมครับทำไมคุณเศรษฐาถึงต้องตื้อคุณวิษณุขนาดนี้มันมีงานอะไรบางอย่างที่จำเป็นหรือเปล่าคือจากการเปิดเผยเนี่ยเหมือนกับว่า คืออยากให้คุณวิษณุไปเป็นคนกลางในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเนื่องจากมันมีความเห็นเรื่องการทำงานข้ามกระทรวง บางอย่างเนี่ยนะครับไม่ลงตัวไม่ลงรอยก็เลยอยากได้คนกลางที่สุดอย่างคุณวิษณุเนี่ยเข้าไปช่วยตรงนี้นะครับแต่นักข่าวก็สงสัยว่าเหตุผลที่แท้จริงมันเกี่ยวข้องกับเรื่องที่40 สว ยื่นคำร้องไปจนถึงศาลรัฐธรรมนูญว่านายกจะพ้นจากตำแหน่งหรือเปล่า คุณวิษณุบอกว่าไม่เกี่ยวกันนะ แต่คุณวิษณุคิดว่าถ้าไปรับตำแหน่งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีแล้วนะครับก็อาจจะได้รับมอบหมายนะครับให้ไปช่วยดูแลเรื่องนี้ด้วยแต่ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับมีหัวหน้าทีมกฎหมายดูแลอยู่แล้วนั่นก็คือสำนักงานกฤษฎีกา แล้วก็คุณพิชิตชื่นบานนะครับ นี่คือสิ่งที่ทุกคนสงสัยว่าเอ๊ะ มันเป็นเรื่องนี้หรือเปล่า นะเพราะนายกก็ต้องลุ้นนะครับเนื่องจากมติของศาลรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาเนี่ยก็หวาดเสียวอยู่ไม่น้อยว่าจะหลุดหรือไม่หลุดจากเก้าอี้นายกรัฐมนตรีแต่อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญที่สื่อมวลชนเขาสอบถามเนี่ยนะครับ คุณวิษณุติดใจไหมว่าที่ผ่านมาคุณเศรษฐาเนี่ยนะครับเคยทวิตเตอร์แล้วก็แชร์ภาพ การให้สัมภาษณ์ของคุณวิษณุ ว่าไร้ยางอายโอ้โหคำนี้แรงนะครับเหมือนกลืนน้ำลายตัวเองหรือเปล่านะครับคุณวิษณุก็พูดชัดเจนนะครับว่าเจ้าตัวนั้นไม่ได้ติดใจแต่ประการใดนะครับสำหรับประเด็นคำที่ว่าไร้ยางอายเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ก็ต้องรอติดตามดูแหละครับว่าคุณวิษณุจะเข้ามาช่วยงานรัฐมนตรีเศรษฐาเนี่ยภายใต้บทบาทแบบไหนแล้วก็เป็นเรื่องอะไรคุณผู้ชมมีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้ว่าอย่างไรกันบ้างครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับสำหรับ Easy Coffee โดยทีมข่าว EasyYukhon คุณผู้ชมครับผมร่วมกับผู้เชี่ยวชาญตามหาสูตรนะครับของกาแฟที่ผมกินมาทั้งชีวิตผมอยากกินกาแฟที่ดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินแล้วก็มีเห็ดสมุนไพรนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยครับเรื่องสมองเรื่องความจำเรื่องระบบประสาทเรื่องของสายตาเรื่องของ หลอดเลือดเรื่องของหัวใจคุณผู้ชมครับชุดละแค่เพียง390 บาทเท่านั้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือจะเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างข่าวนะครับไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ใน YouTube นะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปในกล่อง Inbox พูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับชุดละ390 บาทนะครับมีทั้งหมดเนี่ย10 ซองนะครับผมเน้นมาเพราะว่ากินกาแฟมานานละอยากได้กาแฟที่กินแล้วก็ทำให้มันตื่นตัวกระฉับกระเฉงอังคงรักษาความอร่อยสู้ยี่ห้อแบรนด์ดังๆได้แต่ได้ที่แตกต่างอะไรฮะก็คือดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้ถ้าผมไปไหนมาไหนหลายคนก็ทักว่าผมดูเหมือนว่า หน้าตาผ่องใสขึ้นแล้วก็มีรูปร่างที่ดีขึ้นใช่ครับผมก็ พยายามดูแลรักษาสุขภาพนะครับทั้งควบคุมน้ำหนักทั้งหาของมีประโยชน์ทั้งออกกำลังกายทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันนะครับเพราะนั้นกาแฟ Easy Coffee ที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปกินได้กับหลายอย่างนะครับนะจะไปเติมน้ำตาลเองก็ได้มันเป็นกาแฟดำนะฮะเติมตาลเติมครีมเองหรือจะไปผสมในโกโก้น้ำส้มน้ำมะพร้าวผสมให้ทุกแบบเลยครับ เพราะว่าทางผู้เชี่ยวชาญทีมงานที่ เราทำงานกันมาหลายเดือนนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อมันง่ายที่สุดแต่สาระสำคัญก็คือตอบโจทย์พี่ยุคล ดูแลสุขภาพ ความทรงจำสมองนะระบบประสาทเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างหากคุณผู้ชมสนใจนะฮะและก็รายได้แน่นอนครับเหมือนเดิมครับส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวเอาไปทำกิจกรรมข่าวเอาออกโลดแล่นในสนามนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมนะครับผมทำแบบนี้มาตั้งแต่ขายแหนมละขายไส้อั่ววันนี้ทำกาแฟเพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอยากตอบโจทย์ตัวเองก่อนนะครับตอบโจทย์ตัวเองก่อนส่วนใครจะมองว่าผมเป็นนักข่าวขายของ ผมก็ไม่รู้จะไปถกเถียงกับคนเหล่านั้นเนี่ยมันได้อะไรขึ้นมานะครับ องค์กรผมมีคนเนี่ยนะครับหลายสิบชีวิตอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับต้องดูแลเขาต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายโอ้โหค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าราถ้าหาเงินไม่ได้แล้วจะไปทำเป็นองค์กรยังไงก็ไปเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัท ให้มันจบเรื่องสิ้นเรื่องสิ้นราวไปแบบนั้นแต่ผมมีความตั้งใจที่อยากจะเป็นองค์กรข่าวที่เป็นปากเป็นเสียงแล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องออกมายืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองนะฮะเนี่ยฮะ Easy Coffee นะครับชุดละแค่เพียง390 บาท 1 ชุดมี 10 ซองนะครับหากสนใจพิมพ์สนใจสนใจหรือด้านล่างนะครับมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปได้เลยนะครับหรือก็ inbox ก็ได้นะครับง่ายๆเลยครับ สำหรับส่วนประกอบนะครับก็จะใช้กาแฟอาราบิก้านะครับที่ช่วยในระบบเผาผลาญแล้วก็เป็นกาแฟอย่างดีหอมมากครับคุณผู้ชมครับส่วนนี่แหละครับที่ผมบอกว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพเลยนะครับ ผมในวัยที่กำลังจะอายุใกล้ 40 ปีก็ต้องบำรุงกันสักหน่อยเห็ดหลินจือครับคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระต่อต้านการเสื่อมของเซลล์สมองป้องกันอัลไซเมอร์พาร์กินสันและบำรุงดวงตาเห็ดยามาบูชิตาเกะฟื้นฟูและเสริมสร้างเซลล์ประสาท เซลล์สมองป้องกันพาร์กินสันอัลไซเมอร์ซึมเศร้าและเสริมความจำให้ดีขึ้นถั่งเช่าครับช่วยลดอาการอักเสบเสริมสร้างระบบประสาทป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองและเสริมสร้างความทรงจำหัวชิคอรี่ครับพรีไบโอติกสร้างสมดุลให้กับระบบร่างกายให้ความหวานจากธรรมชาตินะครับเห็ดชิตาเกะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยป้องกันแบคทีเรียและก็เนื้องอกเห็ดไมตาเกะครับเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองนอกจากนั้นเรายังมีวิตามินนะฮะเป็นวิตามิน A บำรุงสายตาช่วยการมองเห็นวิตามิน B5 นะครับกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่บำรุงระบบประสาทสร้างภูมิคุ้มกันและวิตามิน B12 นะครับ บำรุงสมองระบบประสาทและป้องกันภาวะสมองเสื่อมคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเน้นไปที่เรื่องของการ ดูแลสุขภาพร่างกายให้เข้มแข็งให้แข็งแรงนะครับเพราะว่าวัยทำงานบากบั่นนะครับเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่ก่อนเลยครับระบบสมองความทรงจำระบบประสาทหลังจากนั้นก็มาที่หลอดเลือด หัวใจนะครับทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับมันมีความสมบูรณ์แล้วก็เติมวิตามินลงไปรับประกันครับว่าผมทำข่าวหาข้อมูลศึกษาข้อมูลมาหลายสิบปีนะครับการที่จะเลือกกาแฟให้กับตัวเองสักชุดหนึ่งเนี่ยนะครับคือพูดง่ายๆผมไม่อยากกินกาแฟทั่วไปแล้วมันไม่มีประโยชน์อ่ะมันได้แต่กินกาแฟผมอยากกินวิตามินเข้าไปด้วยผมอยากมี โอ้มันเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มราชาสมุนไพรเห็ดเลยนะครับ ที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะไป search เนี่ยเป็นของชั้นเยี่ยมอยู่แล้วนะผมก็เอามาผสมกันแล้วก็ตอบโจทย์ตัวเองแล้วก็กินเองด้วยนะครับของแท้แน่นอนนะ อย่างที่ผมบอกอะช่วงนี้ผมไปไหนมาไหนคนจะทักหน้าตาผมผ่องใสมากขึ้นนะครับ น้ำหนักผมก็ลงนะแต่ผมทำหลายอย่างพร้อมกันไปไงออกกำลังกายควบคุมอาหาร เลือกของที่มีประโยชน์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ผมเลือกมามีประโยชน์แน่นอนนะคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือเอาชัวร์นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับหรือ inbox นะครับ ชุดละ390 บาทเท่านั้นขอบพระคุณที่เอ็นดูและก็สนับสนุนทีมข่าวของ Easy News EasyYukhon มาโดยตลอดผมก็จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับคุณผู้ชม และจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนขอบพระคุณครับ